ครับ ครับเก็บแล้วครับช่วยช่วยคุณเก็บไมโครโฟนของท่าน คือ จริงๆท่านก็ทราบว่าทางสถานเอกอัครราชทูต ของ เมียนมาเนี่ยได้ติดตามคดีที่ แรงงานชาวพม่าสองคน ถูกกล่าวหาว่า ฆ่า ทำร้าย นักท่องเที่ยว ชาวอังกฤษที่เกาะเต่า ก็ได้จริงนี้ก็มีมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ท่านได้มาขอบคุณ ที่สภาทนายความได้ตั้งคณะทำงาน ไปช่วยดูแลคดีให้ในเบื้องต้น แล้วก็เพื่อมา ประสานสัมพันธ์ในเรื่องของการทำคดีต่อไป ผมได้เรียนให้ท่านทราบว่าทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน เห็นว่าคดีนี้เป็นคดีสำคัญ เป็นคดีที่เกี่ยวกับ เกียรติภูมิชื่อเสียงในด้านกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย และได้เสนอให้ทางสภาทนายความ ซึ่งจะมีการประชุมคณะกรรมการในวันศุกร์ที่จะถึงนี้แต่งตั้งคณะทำงาน นะครับคุมคดีนี้ จำนวน สิบสอง ท่าน และที่ปรึกษาอีกประมาณ แปด ท่าน เพื่อตรวจสอบรายละเอียดที่มาของข้อเท็จจริงที่จะเป็นประเด็นต่อสู้กันใน ต่อไป